และพระพุทธเจ้าทรงสรุปว่าเนื้อมนุษย์เป็นเนื้อที่อร่อยที่สุด และหอมที่สุดเพราะพระองค์เคยกินมาแล้วดังนั้นเพื่อเป็นการบั่นทอนไม่ให้มนุษย์ด้วยกันน่ะกินกันเองจึงทรงห้ามไม่ให้กินสัตว์ใหญ่ขนาดเนื้อวัวเนื้อควายยังอร่อยขนาดนี้โอ้มนุษย์นี่ ถ้ามนุษย์กินกินเนื้อกันเองด้วยกันและสมองพวกเธอคงไม่เหลือแล้วคงจะถูกเอาไปขายชั่งกิโลขายตามตลาดแล้วนะไม่เหลือแล้วแหละนะ พวกเราก็คงจะลูกคนนั้นคนนี้ก็หายตายไปทีละคนทีละคนทีละคนเพราะถูกฆ่าเอาเนื้อไปขายที่ตลาดสดแน่ๆเลย วันหนึ่งนะอ่าวันหนึ่งต่อไปข้างหน้าถ้าคนมันเลือกที่จะกินคนด้วยกันเองอะไรจะเกิดขึ้นนะคะสอง ผู้ที่นับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมจะต้องมีความกตัญญูและกรุณาด้วยความกตัญญูนี้นะคะถ้าเป็นมนุษย์แล้วปราศจากความกตัญญูแล้วก็ไม่ใช่มนุษย์แล้วนะพ่อแม่เลี้ยงลูกมาก็ด้วยความรักและเมตตาแต่ถ้าตราบใดที่เมื่อเราโตขึ้นมาปีกล้าขาแข็งแล้วเราสามารถไปทำลายบุพการีของเราได้ตบตีบุพการีของเราได้โดยปราศจากคุณธรรมความกตัญญูรู้คุณนี้เรายังเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่คะ ไม่ เป็นมนุษย์แต่มีใจเป็น เป็นมารตัวเป็น